ช่วงท้ายเกมเนี่ยจริงๆแล้วขอโอกาสแค่ส่งเข้ามารับบอล
อืม
รอตีฟาวล์และยิงลูกโทษแค่นี้ก็จบแล้วนะแต่ส่งไม่ได้ครับใครจะเชื่อ
เสียดายจริงๆอืม อืม ถ้าจบฤดูกาลนี้ lakers ไม่เปย์สัญญาเนี่ยตูนไม่รู้จะว่ายังไงแล้วค่ะ เดี๋ยวไป แอล เอ รอบนี้จะไปถอยเสื้อออสตินลีฟบอกเลย
อืม
เราจะต้องมีเสื้อออสตินลีฟมาใส่แล้วฤดูกาลนี้คือประทับใจในตัวลีฟมากๆ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวกันไม่ได้ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นนะคะมิเน่ก็ต้องสุขสันต์วันพ่อกันค่ะขอให้คุณพ่อทุกคนนะคะ
ครับ
มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็มีความสุขมากๆ รวมถึงคุณพ่อที่อยู่ข้างๆตูนด้วยนะคะ วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด ห้า คู่มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราสองคนค่ะจะมาสรุปให้กับทุกคนฟังนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะอยากจะให้ทุกคนไปตามข่าวอาการบาดเจ็บของ giannis อันเทโตคุมโปก่อนที่เมื่อวานต้องออกจากการแข่งขันเลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะแอดมิเน่
ครับข่าวล่าสุดก็ถือว่ายังโชคดีอยู่นะครับเพราะว่าหลังจากที่ทำ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วไม่มีความเสียหายของเส้นเอ็นแต่อย่างใดก็เป็นการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อน่องขวาตัวของ giannis ต้องพักอย่างน้อย สองถึงสี่ สัปดาห์นะครับแต่ในจุดนี้เนี่ยมีสองเรื่องที่น่าสนใจเรื่องแรกก็คือเราอาจจะได้เห็น giannis อยู่ในยูนิฟอร์มของ Milwaukee Bucks เป็นเกมสุดท้ายแล้วหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าตอนนี้ข่าวกระแสการเทรดเนี่ยเต็มไปหมดเลยและหลังจากที่
อืม
สิบห้า ธันวาคมไปแล้วจะมีนักกีฬาอีกชุดหนึ่งนะครับที่สามารถพ่วงไปในการเทรดได้อยากจะให้เพื่อนๆจับตาดูอยู่สามทีม
อืม
นั่นคือ New York Knicks
ค่ะ
San Antonio Spurs และก็ Golden State Warriors ครับ
อือหือ
และอีกจุดหนึ่งนะครับนั่นคือการบาดเจ็บนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวของ giannis หมดลุ้นรางวัลความสำเร็จส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นการติด
อืม
All เอ็น บี เอ การคว้ารางวัลผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือ เอ็ม วี พี เพราะว่าตอนนี้ตัวของ giannis เนี่ยพลาดการลงสนามไปแล้วห้าเกมถ้าเกิดพลาดมากกว่าอีกสิบสองเกมนะครับเขาจะลงสนามไม่ถึงหกสิบห้าเกมตามเกณฑ์ขั้นต่ำของ เอ็น บี เอ ดังนั้นเราต้องมาติดตามกันต่อไปครับ
ดูแล้วตอนนี้นะคะ ทุกสัญญาณเนี่ยก็บ่งชี้เลยค่ะมิเน่ว่า giannis เนี่ยอาจจะเรียกร้องนะคะ ให้ทาง Milwaukee Bucks เทรดเขาไปอยู่ทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์ค่ะและมากไปกว่านั้นค่ะ
อืมใช่
ก็ต้องมารอติดตามชมกันนะคะ ว่าการเทรดจะเกิดขึ้นจริงไหม แล้วก็จะเกิดขึ้นก่อนเส้นตายการเทรดหรือไม่ และจะเป็นทีมไหนที่ giannis จะไปอยู่ คือ สาม ทีมที่มิเน่พูดมาเนี่ยนับเลยค่ะ New York Knicks Warriors กับ Spurs ถ้าได้ giannis ไปนะ สาม ทีมนี้คือจะกลายเป็นทีมที่แบบโหดมากๆ
โอ้โห สุด
แล้วก็ลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวสุดๆเลยจริงๆค่ะ เพื่อนๆคิดว่าอย่างไร เดี๋ยวเรามารอติดตามชมกันค่ะ
เรามาเข้าสู่เกมการแข่งขันในวันนี้นะครับเริ่มกันที่ Golden State Warriors เดินทางไปเยือน Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ส ในเกมวันนี้ Golden State Warriors ไม่มี Steph นะครับเพราะว่ายังฟื้นฟูจากการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาอยู่ไม่ได้ร่วมเดินทางมากับทีมในการเล่นเป็นทีมเยือนครั้งนี้และจิมมี่บัตเลอร์ก็มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณเข่าซ้ายนะครับก็ไม่พร้อมลงสนามทำการแข่งขันเช่นเดียวกันแต่ว่าทั้งทีมของพวกเขาได้อัลฮอร์ฟอร์ดครับรวมถึงดิแอนโทนีเมลตันกลับมาลงสนามทำการแข่งขันเป็นเกมแรกแต่ว่าตัวของดิแอนโทนีเมลตันเนี่ยมีจำนวนนาทีในการลงสนามจำกัดนะครับไม่เกิน ยี่สิบ นาทีในขณะที่ทาง Sixers นะครับในเกมวันนี้ก็เบรกพอจอชเป็นการเฝ้าระวังอาการบาดเจ็บเพราะว่าทางทีมเตรียมแข่งแบบสองวันติดในวันพรุ่งนี้แต่ว่าในเกมวันนี้ได้โจเอลเอมบีกลับลงสนามทำการแข่งขันนะครับเริ่มเกมไม่นานเท่านั้นเองครับ Sixers ก็ค่อยนำห่างไปเรื่อยๆครับไม่น่าเชื่อเลยว่า Warrior เนี่ยยิงยังไงก็ยิงไม่ลงใครจะเชื่อว่าในช่วงควอเตอร์แรกนะครับมีเพียงแค่สิบแต้ม ผ่านไป สิบ นาทีกว่าเพิ่งมีอยู่แค่ ห้า แต้มเท่านั้นเองครับ จบ quarter แรกเนี่ยยิง field goal เพียงเพียงแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ ตาม Sixers กว่า ยี่สิบ แต้ม แฟนๆ Warrior บางส่วนเนี่ยอาจจะเลิกดูไปแล้วก็เป็นไปได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตามเยอะมากๆเลย นี่คือชีวิตที่ไม่มีสเตฟเฟน curry เหรอ นี่คือสิ่งที่แฟนๆ Warrior คิด
โถ น่าสงสารเอ็นดู
น่าเครียดมากๆเลยครับ เล่นไปก็ดูไปก็ส่ายหัวไปนะครับนี่แบบโอ้โหเจออัดเป็นชุดๆเลย
<chuckles> เออ
ด้วยการนำทีมของไทริสแม็กซี่นะครับ ตอนนี้ไทริสแม็กซี่เนี่ยขึ้นมาเป็นนักกีฬาอันดับหนึ่งของ
อือฮึ
Sixers อย่างเห็นได้ชัดเลย วันนี้ทำไป สามสิบห้า แต้ม สาม rebound สอง assist นะครับ ยิง สาม คะแนนไป สี่ ลูก ในเกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ เก้า ของตัวเขาแล้วในฤดูกาลนี้ ที่มีเกมแตะระดับอย่างน้อย สามสิบห้า แต้มได้ นี่ก็มากที่สุดในชีวิตนะครับ และนี่เพิ่งต้นเดือนธันวาคมเท่านั้นเองฤดูกาลยังเหลืออีกเพียบ
อืม
เชื่อว่าไทริสแม็กซี่จะต้องโกยแต้มได้มากกว่านี้อย่างแน่นอน ฤดูกาลนี้อย่างที่บอกนะครับลุ้น All NBA สบายๆเลย ในส่วนของโจเอ เอ็มบีนะครับก็ตามสภาพนักกีฬาที่เล่นเกมหนึ่งหยุดไป สาม เกมลงมาอีกเกมหนึ่งการยิง สาม คะแนนวันนี้ยิงไม่ลงเลยครับ เช่นเดียวกับควินตินกรามทั้ง สอง คนทำคนละ สิบสอง แต้ม แต่ทาง Golden State Warriors ยังไม่ยอมง่ายๆนะครับพอเข้าสู่ครึ่งหลังพวกเขาค่อยๆ ไล่บี้ จุดนี้เพื่อนๆเนี่ยก็ต้องชื่นชมหัวหน้าโค้ชของพวกเขาอย่างสตีฟเคอร์นะครับวันนี้พยายามสลับผู้เล่นลงมาในสนามนะครับใช้
อืม
line-up ใช้ทั้ง roster เลยครับ
ค่ะ
สิบสี่ คน ผลัดกันลงผลัดกันหาผู้เล่นคนไหนที่จะลงตัวที่สุดในเกมการแข่งขันในวันนี้ และสุดท้ายสตีฟเคอร์ก็หาเจอครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งดีแอนโทนีเมลตันควินเทนโพสต์บัดดี้ฮิลกิลแซนโตสและโดยเฉพาะอย่างยิ่งแพทสเปนเซอร์ที่วันนี้ทั้งยิง สาม ทั้งข้ามในนะครับ ทั้งยิงระยะกลาง เล่นไปสะใจใส่แฟนๆของ Sixers ตลอดทั้งเกมเลย วันนี้ทัพสำรองของ Golden State Warriors ทำแต้มรวมกันถึง หกสิบเจ็ด แต้ม ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่มีทางที่จะไล่บี้แล้วกลับมาแซงได้ด้วยนะครับ ใครจะเชื่อครับว่าในเกมวันนี้เนี่ย Warrior เนี่ยตามระดับ ยี่สิบสี่ แต้มนะครับ แต่ช่วงท้าย quarter ที่ สี่ กลับมานำได้ และก็มีโอกาสคว้าชัยชนะด้วย ช่วง quarter ที่ สี่ เนี่ย run สิบห้าศูนย์ นะครับ กลับเข้ามาสู่เกมเฉยเลย ช่วงท้ายเกมเนี่ยจริงๆ แล้วขอโอกาสแค่ส่งเข้ามารับบอล
อืม
รอตีฟาวล์และยิงลูกโทษแค่นี้ก็จบแล้วนะ
เสียดายจริงๆอืม
แต่ส่งไม่ได้ครับใครจะเชื่อ
อืม
กลายเป็นโดนทั้ง Sixers เนี่ยตัดขโมยไปแล้วเขาก็ขอเวลานอกไทริสแม็กซี่เป็นคนที่พยายามยิงลูกสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
แต่ยิงพลาด กลายเป็นว่ามีrookie ทีเด็ดของพวกเขาเนี่ยแหละครับ มาซ้ำลงไป โอ้โห พาทีมขึ้นนำ Warrior พยายามสวนโยนกลับเร็วดีแอนโทนีเมลตันกำลังจะ lay บอลไทริสแม็กซี่ที่ยิงพลาดเนี่ยวิ่งกวดกลับมาแล้วก็บล็อกติดแปะโอ้โหลูกนั้น
มันปวดใจเลยใช่ไหมคะ
สะเทือนใจมาก ๆ เลย ก็เลยทำให้ Sixers เนี่ยสามารถเบียดเอาชนะไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เออ
เก้าสิบเก้า ต่อ เก้าสิบแปด จากที่กำลังจะชนะ กลายเป็นแพ้มันปวดใจมากเกมนี้
จริง แต่ถือว่า Warrior จะสู้ได้ดีจริงๆนะคะ Sixer ก็แบบอารมณ์แบบ นี่เราชนะจริงๆใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
ส่วน Warrior ก็แบบ นี่เราแพ้จริงๆใช่ไหมเนี่ยเออมันทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากจริงๆค่ะ
เออมันเกิดขึ้นเร็วมากอะ
อันนี้เข้าใจหัวใจของแฟนๆ Warrior จริงๆนะ วันนี้คงบอบช้ำมากๆเลยค่ะ หลังจากจบเกมค่ะ เดมอนกรีนที่เจ็บออกไปในช่วง quarter แรกนะคะ ก็ต้องใส่ walking boot เลยค่ะ
อืม
เขาบอกว่าเขาโดนโดมินิกบาโลนะคะ เหยียบเท้าค่ะ แต่ว่าน่าจะโอเค แล้วก็สามารถลงทำการแข่งขันได้ในเกมต่อไปนะคะ อ่ะ ทีนี้เราให้แฟนๆ แล้วก็ให้แอดมินเอพักหัวใจกันสักครู่ เพราะว่าเข้าใจว่าหัวใจเนี่ยทำงานหนักค่ะ เราเบรกก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราสลับแล้วเราก็ต้องไปหัวใจทำงานหนักอีกเกมหนึ่งนะคะ เราไปต่อกันที่คู่ Boston Celtics ค่ะ เดินทางไปเยือน Washington Wizards นะคะ เกมนี้ค่ะก็ชิลๆค่ะ Celtics ทำได้ดีมากนะคะ พวกเขาไม่เปิดโอกาสให้ Wizards เนี่ยสามารถขึ้นนำได้เลยถึงแม้ว่าวันนี้นะคะ จะไม่มีเจเรนบราวน์ลงสนามทำการแข่งขันค่ะ ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยก็ขึ้นนำก็ยังพอดูแล้วแบบโอเคอยู่นะ แต่พอครึ่งหลังเนี่ยยับเลยค่ะนำห่างระดับ สี่สิบ แต้มเดริกไวท์ค่ะกดไป สามสิบ แต้ม เจ็ด rebound เก้า assist นะคะยิง สามอีก ห้า ลูกทำแต้มมากที่สุดของตัวเองในฤดูกาลนี้เลยค่ะเพย์ตันพริชเชตนะคะ ยี่สิบ แต้ม หก rebound แปด assist ที่ยอดเยี่ยมอย่างไม่น่าเชื่อในวันนี้นะคะมิเน่นั่นก็คือจอร์แดนวอลค่ะ
อืม
ที่ดูแล้วมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นมาก ๆ เลยวันนี้ทำไป ยี่สิบสอง แต้ม เจ็ด rebound ยิง field goal ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่พลาดเลยค่ะ และก็เป็นนักกีฬาในฝั่งตะวันออกที่ทำแต้มได้มากที่สุด โดยการยิง field goal ไม่พลาดเลยแบบนี้ค่ะ วันนี้บอสตันเซลติกส์อัดยับเลยนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ต่อ หนึ่งร้อยหนึ่ง เซลติกชนะ แปด จาก สิบ เกมหลังสุดค่ะ แข็งแกร่งเหลือเกินเลย
เราไปต่อที่ T-Wolves ครับวันนี้เดินทางไปเยือน New Orleans Pelicans เจอกับทีมที่เป็นรองกว่านะครับ T-Wolves ไม่ปล่อยให้พลาดอย่างแน่นอน แต่ว่าในเกมวันนี้ต้องบอกว่า New Orleans Pelicans พวกเขาก็ต่อสู้ได้ดีมากๆนะครับแต่มันยังดีไม่พอ พวกเขามาหลุดในช่วง quarter ที่สี่เนี่ยนะครับเจอทาง T-Wolves run สิบห้าศูนย์ หลังจากนั้นไม่สามารถกลับมาได้เลย ทั้งที่ในเกมวันนี้แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดนี่ค่อนข้างเงียบนะครับมีเพียงแค่ สิบเอ็ด แต้มเท่านั้นเอง หลังจากที่เกมก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งกดไป สี่สิบสี่ แต้มเป็นแต้มที่มากที่สุดของตัวเขาในฤดูกาลนี้ แต่ว่าทาง T-Wolves ได้ความร้อนแรงของจูเลียสแรนโดครับวันนี้ ยี่สิบแปด แต้ม เก้า rebound ก็สบายๆครับ T-Wolves ชนะไปตามคาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้าต่อหนึ่งร้อยสิบหก T-Wolves ชนะ สี่ เกมติด ในขณะที่ New Orleans Pelicans แพ้ ห้า เกมติดครับ
เราไปดูทีมท้ายตารางอย่าง Brooklyn Nets นะคะที่เบรก เอ็ม พี เจ ตัวทำแต้มอันดับหนึ่งของทีมค่ะ เพราะว่าเป็นการแข่งขันแบบ สอง วันติดนะคะก็เฝ้าระวังอาการบาดเจ็บนะคะ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Utah Jazz ค่ะ จริงๆเกมนี้ Nets ออกตัวดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าไปหลุดในช่วง quarter สุดท้ายเฉยเลยค่ะ Jazz ได้ลาวลี่มาคเนนค่ะทำไป สามสิบ แต้ม แปด rebound แล้วก็ได้คีออนเดจอร์จนะคะอีก ยี่สิบเก้า แต้ม ห้า rebound สิบ assist เป็น double double turnover ไปแค่ครั้งเดียวเองค่ะฤดูกาลนี้คีออนเดจอร์จอยู่ใน top สิบ ของการ assist ของลีกด้วยค่ะ quarter สุดท้ายนี่กดให้ Nets มีเพียงแค่ ยี่สิบ แต้มค่ะ แล้วก็ทำแต้มใส่ Nets สูงถึง สี่สิบสอง แต้ม แค่มาร์คเนนกับคีออนเดจอร์จค่ะเขาทำรวมกัน สิบแปด แต้มเกือบเท่า Nets ใน quarter สี่ทั้งทีมเลยค่ะแจ๊สเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยสิบ ค่ะ ทีนี้เรามาปิดท้ายกันที่คู่เอกของวันนี้นะคะ เป็นคู่ที่ทำให้แฟนๆเนี่ยบริหารหัวใจกันหนักมากๆ แอล เอ Lakers เดินทางไปเยือน Toronto Raptors ค่ะ วันนี้ Lakers ไม่มีลูก้านะคะ ที่ลาทีมไปค่ะเกมนี้นะคะ เพื่อไปอยู่เคียงข้างภรรยาของเขาที่กำลังจะให้กำเนิดบุตรสาวคนที่สองนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับลูก้าด้วยค่ะแต่เกมวันนี้นี่มันเป็นอะไรที่มันจริงๆเลยนะคะมิเน่ไหนเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะ
การแข่งขันในวันนี้นะครับเป็นการเจอกันครั้งแรกจาก สอง ครั้งที่ทั้ง สอง ทีมจะต้องเจอกันในฤดูกาลนี้ ก่อนเกมการแข่งขันทั้ง สอง ทีมถือว่าเป็นทีมอันดับ สอง ของแต่ละฝั่งของตัวเองด้วยนะครับในฤดูกาลนี้ต้องยอมรับว่า
ค่ะ
Raptors เนี่ยทำผลงานได้ดีกว่าที่แฟนบาสอย่างพวกเราคาดคิดเอาไว้ จุดหนึ่งที่ชัดเจนก็คือสกอตตี้บาร์นเนี่ยนะครับการพัฒนาของตัวเขาไม่ว่าจะเป็นการทำแต้ม การยิง field goal ทั้ง สอง และก็ สาม คะแนนนะครับดีที่สุดในชีวิต ซึ่งในเกมวันนี้ตัวของสกอตตี้บาร์เนี่ยก็ทำได้ดีนะครับ ยี่สิบสาม แต้ม สิบเอ็ด rebound เก้า assist กับบล็อกอีก สาม ครั้ง หนึ่งใน สาม บล็อกที่ว่านี้นะครับเป็นการบล็อกใส่ lebron เจมส์ด้วยในช่วงท้ายเกม วันนี้ทั้ง สอง ทีมต่อสู้กันได้สนุกมากๆนะครับแบรนดอนอิงแกรมครับแม้ว่าในเกมวันนี้เนี่ยจะยิง
อืม
สาม คะแนนไม่ลงเลยสักลูก แต่เขาก็ไม่หายไปจากเกมนะครับในการเจอกับทีมเก่าอย่าง แอล เอ Lakers กดไป ยี่สิบ แต้ม เจ็ด rebound กับ เจ็ด assist แม้ว่า Raptors จะเป็นฝ่ายตามซะส่วนมากนะครับแต่ทุกคนครับมาช่วยแบรนดอนอิงแกรมมาช่วยสกอตตี้บาร์ได้ดีจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นอย่างจาโคบี้วอเตอร์นะครับหรือว่าจะเป็นมามูเคเลสเวลลี่หรือว่าจะเป็นอิมมานูเอลควิกลี่ครับทุกคนเนี่ยช่วยกันได้ดีมากๆ
อืม
รวมไปถึงทัพสำรอง เรียกว่าสู้ตายจริงๆไล่บี้กับ แอล เอ Lakers สนุก ในส่วนของ แอล เอ Lakers ที่ไม่มีลูก้าในวันนี้นะครับแต่พวกเขายังคงมีออสตินรีฟครับ
ออสตินลีฟ
นี่คือ option สอง ที่สามารถก้าวขึ้นมาเป็น option หนึ่งได้อย่างไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับในเกมวันนี้เนี่ยระเบิดฟอร์มสุดยอดไม่ว่าจะเป็นการยิง
อืม
สาม การข้ามการสร้างจังหวะในการทำแต้มของตัวเอง
อือ
หรือว่าจะเป็นการเก็บฟาวล์เอาแต้มจากจุดโทษออสตินรีฟนี่เด็ดขาดจริงๆ ในฤดูกาลนี้ลุ้น All Star ไม่พอลุ้น All NBA ด้วยนะครับในเกมวันนี้กดไป สี่สิบสี่ แต้ม ห้า rebound กับ สิบ assist พร้อมกับยิง สาม คะแนนลงไปอีก ห้า ลูก เฉพาะในช่วง quarter ที่สามเนี่ยนะครับกดคนเดียวถึง
อือ
ยี่สิบสอง แต้มจาก สามสิบ แต้มที่ แอล เอ Lakers ทำได้ และยังมีการได้ยิงลูกโทษอีกถึง สิบห้า ครั้งออสตินรีฟนี่สุดยอดจริงๆครับแอดมินตูน
โอ้โห ถ้าไม่ติด All Star เนี่ยรับรองแฟนๆโวยแน่เลยค่ะไอ้ไม่ได้ลืมอะไรหรือเปล่าคะ สะบัดกระดาษเออสดุดีให้ออสตินลีฟนะคะชีวิต
อืม
แอล เอ Lakers นะคะที่ไม่มีลูก้าเนี่ยแต่พวกเรายังมีแสงสว่างค่ะเพราะเรายังมีออสตินลีฟนะคะใน สี่ เกมที่ไม่มีลูก้านะคะลีฟเฉลี่ยถึง สี่สิบเอ็ด แต้ม ห้าจุดสาม rebound สิบ assist ค่ะยิง field goal ห้าสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนน สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และเกมวันนี้ค่ะตัวเลขระดับสูงมากนะคะ field goal ทะลุ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนนทะลุ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าจบฤดูกาลนี้ Lakers ไม่เปย์สัญญาเนี่ยตูนไม่รู้จะว่ายังไงแล้วค่ะเดี๋ยวไป แอล เอ รอบนี้จะไปถอยเสื้อออสตินลีฟบอกเลยเราจะต้องมีเสื้อออสตินลีฟมาใส่แล้วฤดูกาลนี้คือประทับใจในตัวลีฟมากๆ
อืม จัดไปครับแต่ว่าเรื่องของการเปย์สัญญาเนี่ยเดี๋ยวขอติดตามกันหลังจบฤดูกาลอีกทีหนึ่งนะครับเกมนี้ยังไม่จบง่ายๆนะครับเดียงเดรเอตันครับวันนี้ก็ช่วยวงในได้ดีนะครับทำไป
ค่ะ
สิบเจ็ด แต้มกับ แปด rebound ร่วมกับรุยฮาชิมุระแล้วก็ได้ทัพสำรองอย่างเจคลาเรเวียนะครับรวมไปถึงนิกสมิธจูเนียร์สองคนนี้เนี่ยช่วยยิง สาม คะแนนไปคนละ สอง ลูกถือว่ามีค่าให้กับทางทีมมากๆเลยแต่ story ในเกมวันนี้นอกจากฟอร์มอันร้อนแรงของออสตินรีฟแล้วนะครับมันมาอยู่ในช่วงท้ายเกมทั้ง สอง ทีมเสมอกันอยู่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบต่อหนึ่งร้อยยี่สิบ แอล เอ Lakers ได้บุกสุดท้ายถ้าเกิดยิงลงชนะเลยถ้าเกิดยิงไม่ลงมีโอกาสไปลุ้นในช่วงต่อเวลา จังหวะนั้นออสตินรีฟนะครับเป็นคนถือบอลและผู้เล่นของ Raptor เนี่ยตัดสินใจไปรุมใส่ออสตินรีฟออสตินรีฟก็ต้องรีบถ่ายบอลนะครับตัวของ lebron เจมส์เขารู้ดีเลยว่าออสตินรีฟจะต้องถ่ายบอลมาหาเขาเพราะว่าเขาอยู่ตรงกลาง
อือฮึ
lebron เจมส์มีทางเลือกครับเขาสามารถจะลุยเข้าไปทำแต้มเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยยังทำไม่ถึงสิบแต้มนะครับมีแค่แปดแต้มถ้าเกิดสามารถทำแต้มได้ก็ทำถึงสิบแต้มและพาทีมชนะ
ค่ะ
หรือถ้าเกิดลุยเข้าไปแล้วทำไม่ลง ก็ไปลุ้นในช่วงต่อเวลาก็ยังพอมีโอกาสที่จะทำถึง
อืม
สิบ แต้มได้ทำให้สถิติของตัวเขายังยืดต่อไป แต่ทันใดนั้นเองครับ ตัวของ lebron เจมส์เขารู้เลยว่าผู้เล่นของ Raptors เนี่ยหุบเข้ามาประกบเขา เขาดีดต่อไปให้กับทางรุยฮาชิมุระในมุม
ค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา รุยจับปุ๊บ ยิงลงไป พร้อมกับไฟแดงเป็นลูกยิง winning shot buzzer beater สาม คะแนนนะครับทำให้ แอล เอ Lakers สามารถคว้าชัยชนะไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ
ถ้าหากว่าใครดูคลิปสั้นของเราเราจะเห็นเลยค่ะว่าแบบตูนนี่แบบกรี๊ดสุดๆอะมันเป็นจังหวะที่แบบพอดีเป๊ะแล้วลุยก็ทำได้มันสุดยอดจริงอะ
โอ้โห แอดมินตูนนี่เฮลั่นบ้านจริงๆนะครับ ต้องบอกว่าเกรงใจข้างบ้านเขาหน่อย เพราะว่า โอ้โห แต่ลูกนั้นมันสะใจจริงๆ
เออ
อันนั้นถือว่าเป็น winning shot buzzer beater ครั้งแรกในชีวิตของรุยฮาชิมุระด้วยนะครับ
ค่ะ
หันไปดูในส่วนของ lebron เจมส์กันสักหน่อยนะครับ
อืม
<coughs> ขอทำเสียงเศร้าๆนิดนึง
ค่ะ
ในเกมวันนี้ตัวของเขาทำไม่ถึง สิบ แต้มแล้วนะครับ ก็เลยทำให้สถิติในการทำ สิบ แต้มสิ้นสุดลงที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด เกมติดต่อกัน สถิตินี้เริ่มขึ้นมาตั้งแต่ในปี สองพันเจ็ด นะครับ สร้างเอาไว้ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ซึ่งในโลกเราเนี่ยยังไม่รู้จัก iPhone เลยว่ามันคืออะไร ตอนนั้นลูก้าเพิ่ง เจ็ด ขวบบรอนนี่ลูกชายสุดที่รักเนี่ยเพิ่ง สอง ขวบ
อืม
คูเปอร์แฟลกเพิ่งเกิดได้ สิบห้า วัน ประธานาธิบดีของอเมริกาคือจอร์จ ดับเบิลยู บุชมันนานมากๆ เควินดูแรนต์ยังไม่เข้าสู่
จริง
เอ็น บี เอ เลย สถิตินั้นยืนยาวมาจริงๆนะครับ นี่คือศักยภาพ นี่คือประสิทธิภาพที่สูงส่ง และความสม่ำเสมอในมาตรฐานระดับสูง ข้าน้อยขอศิโรราบต่อ Kings James นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งสถิติในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ นะครับ ที่ไม่น่าจะมีใครสามารถทำลายได้
ค่ะ
เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ อันดับ สอง ตลอดกาลคือไมเคิลจอร์แดน แปดร้อยหกสิบหก เกมติดต่อกัน ห่างกันเยอะมากๆนะครับ เกมในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ เก้า ในชีวิตของ lebron เจมส์เท่านั้นเองที่เขาทำไม่ถึง สอง หลัก มันน้อยมากๆนะครับ ตัวของ lebron เจมส์เข้าสู่ เอ็น บี เอ Final เนี่ย สิบ ครั้ง แต่ทำแต้มไม่ถึง สิบ แต้มใน เก้า ครั้ง โอ้โห เหลือเชื่อมากๆนะครับ นี่เป็นสถิติที่มันเหลือเชื่อมากๆว่าจะทำได้ขนาดนี้ครับ
อืม
อย่างที่บอกข้าน้อยขอซีโรลาบครับ
ขออีกทีเออ
Kings James
ขออีกที
<laughs> ซีโรราบ
<laughs> คือดูแล้วแบบมันสะใจดี
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยมันอาจจะดีก็ได้นะ หลังจากนี้คือไม่ต้องกดดันแล้วอะ
ค่ะ
ไม่ต้องมาโดนพุ่งเป้าว่าเกมนี้จะทำถึง สิบ แต้มไหม เพราะว่าตอนนี้ทำไม่ถึงละ ในเกมถัดๆไปถ้าเกิดทำไม่ถึงมันก็กลายเป็นเรื่องปกติของ lebron เจมส์ในวัยที่กำลังจะ สี่สิบเอ็ด ปีในช่วงสิ้นเดือนนี้
คือโดยส่วนตัวตูนนะคะมิเน่คือตูนไม่ได้รู้สึกกังวลใจเลยอะกับสถิติอันนี้ คือตูนมีความรู้สึกว่าถ้าตราบใดที่เขาเลือกที่จะเล่นอยู่ต่อไป มันก็เพียงแค่ sooner or later ไม่ตอนนี้ก็อาจจะเป็นในอนาคตอะซึ่ง
ใช่
it doesn't matter เพราะว่า โอ้โห คุณทำได้ขนาดนี้แล้วอะ
ใช่
คือมันไม่น่าจะมีใครที่สามารถก้าวขึ้นมาทำได้ขนาดเลบรอนเจมส์อีกแล้วค่ะ
ไม่น่ามีนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้นะคะเป็นเควินดูแรนต์ค่ะที่มีสถิติการทำ สิบ คะแนนนะคะ ติดต่อกันยาวที่สุด แต่ว่าก็ว่า เค ดี อ่ะจะต้องลงแข่งเต็มเลย แปดสิบสอง เกมต่อฤดูกาลอีก สิบสอง ฤดูกาลนะคะ ถึงจะไล่ทัน lebron เจมส์ได้ค่ะ
ไม่มีทาง
ซึ่งดูแล้วมันไม่มีทางไม่มีโอกาสเกิดขึ้นโดยเด็ดขาดเลยค่ะ หลังจากจบเกมค่ะ lebron เจมส์ก็ให้สัมภาษณ์ถึง play สุดท้ายค่ะ เขาบอกว่าเขาไม่มีเลยแม้แต่วินาทีเดียวที่เขาจะลังเลจะส่งลูกบอลให้กับลุย
ครับ
ซึ่งว่างอยู่พร้อมที่จะยิง สาม คะแนน เพราะว่ามันเป็น play ที่ถูกต้องค่ะ และพวกเราก็ชนะแล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ นี่คือ play ที่ถูกต้องแล้วก็เป็นวิธีการเล่นสไตล์การเล่นของ lebron เจมส์ที่มีมาตลอดค่ะมิเน่และในส่วนของการทำไม่ถึง
อืม
สิบ แต้มค่ะ lebron เจมส์ก็บอกเขาไม่ได้คิดอะไรเลย เพราะในท้ายที่สุดพวกเราก็ชนะ และนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการถูกไหมคะ ชัยชนะของทีม ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะคะมิเน่
เปล่า
ทำไมทำหน้าแบบนั้นเหมือนมีอะไรอยากพูดอะมีความในใจอะไรอยากพูด ขอให้พูดให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันชัดๆ
ไม่
ทำหน้าแบบเหมือนมีอะไรในใจแบบอยากจะพูดอะ
ไม่คือจังหวะที่บอกว่าในส่วนของการทำไม่ถึง สิบ แต้ม ตัวของ lebron เจมส์ก็บอกว่าไม่ได้คิดอะไรเลยเนี่ย มันก็คิดในใจว่าจริงเหรอ
<laughs> ใช่ไหมตูนว่าแล้วแต่ตูนว่าคือมันเป็น play ที่ถูกต้องอ่ะแล้วชัยชนะของทีมความสำเร็จของทีมอ่ะมันเป็นอะไรที่สำคัญกว่าแล้วก็เป็นสิ่งที่
ครับ
lebron โฟกัสเขาแสดงให้พวกเราทุกคนเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าจังหวะที่ลุยยิงสามที่ lebron เจมส์ที่ lebron เจมส์รับบอลนะคือตอนแรกตูนก็ลุ้นอยู่นะเหมือนกับว่าเขาจะเข้าไปทำแต้มเองลุยเองคือจังหวะนั้นนะถ้าเราพูดจริงๆเขาลุยเข้าไปทำแต้มเองก็ได้เพราะว่ามันก็เสมออยู่มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้จะแพ้หรือจะชนะสมมติว่าถ้าลุยเข้าไปแล้วทำไม่ได้ก็ไปลุ้นในช่วง
จะลุยเองไหม
overtime ต่อแต่เขาส่งให้กับลุยแล้วลุยสามารถยิงสามคะแนนลงได้จังหวะนั้นนะเพื่อนๆกรี๊ดดังแค่ไหนโอ้โหคอมเมนต์มาคุยกันค่ะที่คอมเมนต์ด้านล่างท้ายสุดนี้นะคะไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe ค่ะที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะเพราะ เอ็น บีเอคือจีได้ของพวกเรา
เฮ้ย
ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ทำไมอ่ะทึ่งในชัยชนะเลเกอร์จนเบลอเลยเหรอ
เบลอ เบลอ